ที่เราถ้าเป็นเราอยากได้ให้นะให้ความมันให้ได้โปรตีนเนาะได้สารอาหาร ไปด้วย ก็ใส่ ให้ป้าไปถุงหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงต้มนะตัวเองก็มาไว้กินถุงหนึ่ง นะคะ ก็เป็น กินเป็นของเล่นอาหารว่างได้เลยเนี่ย นะคะ หรือไม่ก็กิน แทนข้าวได้ไหมแต่บางคนก็ถ้าหิวหิวก็ เราไม่ดูสภาพดินก่อน เราไม่ดูสภาพดินก่อนก็จะเจอว่ามีเสี้ยนดินเสี้ยนดินคือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยู่ในดินเราก็สามารถเอาเม็ดไปเพาะ ไปปลูกได้เนาะเม็ดไปปลูกได้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็อาจจะไม่กินเพียวๆแบบนี้เราก็อาจจะไปให้ป้าไปถุง หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงต้มนะตัวเองก็มาไว้กินถุงหนึ่ง นะคะ ก็เป็น ก็ให้สุกเขาถึงจะกรอบ นะเม็ดเรามาดูเม็ดข้างในของเขา เม็ดข้างในหลังจากเราปอกเปลือกออกแล้ว ก็ให้สุกเขาถึงจะกรอบ นะเม็ดเรามาดูเม็ดข้างในของเขา เม็ดข้างในหลังจากเราปอกเปลือกออกแล้ว เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองซีกแบบนี้ แล้วก็จะมีที่จะเป็นหน่อไปปลูกก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ตอนนี้คือเขา เซลล์เขาให้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เรามากินด้วยกันค่ะ มันๆไม่ดี นะเมื่อวานนี้ไปตลาดเราไปได้ถั่วลิสงอบ เนาะ ก็ขายซื้อมาถุง3ถุง50 บาท เนาะก็นะ เราก็นะใช้อันนี้คือเขาอบมาสุกแล้วเนาะ เราก็มาใช้มือ นะ ปอกเปลือกออกแล้วก็เนาะ นี่ก็จะเป็น มีกินอันนี้ได้เลย นะ นี่คือ ถั่วลิสงอบ คั่วอบก็ได้นะคะ ก็ต้องคั่วตามป้องของต้นถั่ว พอออกดอกเสร็จผสมเกสรเสร็จ เขาก็จะ ฝังราก ฝังไอ้ก้านช่อจะเหลือเม็ดถ้าใครจะกินทั้งเปลือกก็ได้หรือไม่ก็กระเทาะออกก็ไม่เป็นไร นะ เราไม่ดูสภาพดินก่อน ไม่ดูสภาพดินก่อนก็จะเจอว่ามีเสี้ยนดินเสี้ยนดินคือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยู่ในดินตามป้องของต้นถั่ว พอออกดอกเสร็จผสมเกสรเสร็จ เขาก็จะ ฝังราก ฝังไอ้ก้านช่อเนาะ นี่ก็จะเป็น มี เราไม่ดูสภาพดินก่อน ไม่ดูสภาพดินก่อนก็จะเจอว่ามีเสี้ยนดินเสี้ยนดินคือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยู่ในดิน ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้สุกแบบนี้ เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่ว2 เม็ดส่วนมากจะมี2 เม็ด ใน1ฝักเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็น มีถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้สุกแบบนี้ เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่ว2 เม็ดส่วนมากจะมี2 เม็ด ใน1ฝักก็ให้สุกเขาถึงจะกรอบ นะเม็ดเรามาดูเม็ดข้างในของเขา เม็ดข้างในหลังจากเราปอกเปลือกออกแล้ว ให้ป้าไปถุง หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงต้ม นะตัวเองก็มาไว้กินถุงหนึ่ง นะคะ ก็เป็น ที่เราถ้าเป็นเราอยากได้ให้นะให้ความมันให้ได้โปรตีนเนาะได้สารอาหาร ไปด้วย ก็ใส่ กินเป็นของเล่นอาหารว่างได้เลยนะเนี่ย นะคะ หรือไม่ก็กิน แทนข้าวได้ไหมแต่บางคนก็ถ้าหิวๆก็ ถั่วก็จะเน่าก็จะไม่อร่อย ก็จะขมนะคะขม เราเรียกว่าเป็นเสี้ยนดินมา เราเคยปลูกแล้วถ้าเราไม่ ถ้ายัง สุกยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่ดินเนาะที่จะมาเจาะ มาทำลาย ฝักของเม็ดของ ถั่วนี้ได้ ถ้าเขามาเจาะกินเราก็ตายแล้วเราก็เอาไปปลูกไม่ได้ มาเพื่อนๆมากินด้วยกัน อาหารที่ชอบประเภทหนึ่งนะคะเนาะเห็นเป็นไม่ได้ถั่วต้ม ถั่วลิสงอบแห้งคั่วแห้งก็ได้คั่วก็ได้ป้าไปถุง หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงต้ม นะตัวเองก็มาไว้กินถุงหนึ่ง นะคะ ก็เป็น นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนขอบคุณพี่ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจก็นั้นลงไปในดินค่ะลงไปในดินเราถึงจะได้เป็นเม็ดมาแบบนี้ นะ มันก็จะใช้ น้ำก็ต้องได้นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนขอบคุณพี่ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจตายแล้วเราก็เอาไปปลูกไม่ได้ มาเพื่อนๆมากินด้วยกัน ดินเนาะที่จะมาเจาะมาทำลาย เนาะ ฝักของเม็ดของ ถั่วนี้ได้ นะถ้าเขามาเจาะกินแล้วก็ถ้ายัง สุกยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่กินอันนี้ได้เลย นะ นี่คือ ถั่วลิสงอบ คั่วอบก็ได้นะคะ ก็ต้องคั่ว เรามากินด้วยกันค่ะ มันจะเหลือเม็ดถ้าใครจะกินทั้งเปลือกก็ได้หรือไม่ก็กระเทาะออกก็ไม่เป็นไร นะคะ ให้ป้าไปถุง หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงต้ม นะตัวเองก็มาไว้กินถุงหนึ่ง นะคะ ก็เป็น เราก็จะแบ่งออกเป็นสองซีกแบบนี้ แล้วก็จะมีที่จะเป็นหน่อไปปลูกก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ตอนนี้คือเขา เซลล์เขาโขลกให้ละเอียดก็ไปใส่เป็นน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเป็นน้ำจิ้มของ ปลาเผาน้ำจิ้มของ อะไรก็ได้ตาม อาหารที่ชอบประเภทหนึ่งเนาะค่ะเนาะเห็นเป็นไม่ได้ถั่วต้ม ถั่วลิสงอบแห้งคั่วแห้งก็ได้คั่วก็ได้ เรามากินด้วยกันค่ะ มันถ้ายัง สุกยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่เราก็สามารถเอาเม็ดไปเพาะ ไปปลูกได้เนาะเม็ดไปปลูกได้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็อาจจะไม่กินเพียวๆแบบนี้เราก็อาจจะไปที่เราถ้าเป็นเราอยากได้ให้นะให้ความมันให้ได้โปรตีนเนาะได้สารอาหาร ไปด้วย ก็ใส่ พืชที่มีหัวในดินมีฝักในดินเนาะนะจากนั้นก็จะมีนะพวกเสี้ยนจะเหลือเม็ดถ้าใครจะกินทั้งเปลือกก็ได้หรือไม่ก็กระเทาะออกก็ไม่เป็นไร นะคะ อาหารที่ชอบประเภทหนึ่งเนาะค่ะเนาะนะเห็นเป็นไม่ได้ถั่วต้ม นะ ถั่วลิสงอบแห้งคั่วแห้งก็ได้คั่วก็ได้ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้สุกแบบนี้ เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่ว2 เม็ดส่วนมากจะมี2 เม็ด ใน1ฝักถ้ายัง สุกยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่ ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้สุกแบบนี้ เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่ว2 เม็ดส่วนมากจะมี2 เม็ด ใน1ฝักเนาะ กินเป็นของเล่นอาหารว่างได้เลยเนี่ย นะคะ หรือไม่ก็กิน แทนข้าวได้ไหมแต่บางคนก็ถ้าหิวๆก็ พืชที่มีหัวในดินมีฝักในดินเนาะนะจากนั้นก็จะมีนะพวกเสี้ยน มีฝักอยู่ใต้ดินนะมีฝักอยู่ใต้ดินโดยเขาจะออกดอกอยู่บนดิน นะคะจะออกดอกบนดินนะตามข้อนะมากินด้วยกันค่ะอร่อยค่ะมันๆค่ะมันๆ เค็มๆมันๆ อร่อยค่ะมากินด้วยกันค่ะ ยังไงก็นั่นลงไปในดินค่ะ ลงไปในดินแล้วถึงจะได้เป็นเม็ดมาแบบนี้ นะ มันก็จะใช้ น้ำก็ต้องได้ ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้สุกแบบนี้ เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่ว2 เม็ดส่วนมากจะมี2 เม็ดใน1ฝักเนาะนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุน ขอบคุณพี่ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจดี นะเมื่อวานนี้ไปตลาดเราไปได้ถั่วลิสงอบ เนาะ ก็ขายซื้อมาถุง3 ถุง50 บาท เนาะก็ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้สุกแบบนี้ เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่ว2 เม็ดส่วนมากจะมี2 เม็ดใน1ฝักกินอันนี้ได้เลย นะ นี่คือ ถั่วลิสงอบ คั่วอบก็ได้นะคะ ก็ต้องคั่วป้าไปถุง